โอ้ บ้านทรงเอหลังนี่แม่พี่น้องมางามแท้ครับ บรรยากาศก็ดีเนาะ
สวัสดีที่ภูไฮตากพี่น้องครับ เมืองแห่งทะเลภูเขาสุดหนาวในสยาม ดอกไม้งามสามฤดูครับ อาจารย์ป่องสวัสดีครับผม ถิ่นน่าอยู่เมืองเลยฮั่นแนว ตอนนี้เราอยู่กันที่นะครับ ไร่ลุงไมค์ภูไฮตาก หรือว่าไร่ทานตะวันภูไฮตากพี่น้องเอ้ยนะครับผมนะครับ ข้างล่างนะครับผม บรรยากาศโอ้โห ยามค่ำๆ ชิวๆ เลยนะครับผม เพิ่งลงมาจากไร่ สวนลุงแหม่ม
ครับ
นะครับ เราลงมาข้างล่างครับผม มาหาน้องสาวนะครับ ไร่ลุงไมค์ภูไฮตากนะจ๊ะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องครับ บรรยากาศยามค่ำสวยงามมากเลยพี่น้องครับ โอ้โห สุดยอดมากเลย ตอนนี้นะฮะ ห้องน้ำเราก็เสร็จแล้วนะครับพี่น้องครับ นะครับ นะครับ กับบรรยากาศของทีมงาน ห้องน้ำครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ สวนผู้ลุงหนักกับแม่นได้พี่น้อง ครับพ่อครับ <laughs> พ่อสวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับ สวัสดีกล้องหน่อย โอ้โห ครับผม ว่าไงตัวเล็ก ว่าไงหมาน้อย เย้ ครับพ่อ ครับผม สวัสดีจ้าลูก ของเล่นอยู่ ตัวเล็กหมาน้อย พี่น้องครับ ห้องน้ำก็เสร็จแล้วนะครับ กับบรรยากาศนะครับ นะฮะ ครับ ห้องน้ำชายหญิงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นจุดกางเต็นท์นะครับพี่น้องครับ สามารถที่จะกางเต็นท์ได้นะครับ มีพื้นที่ให้เรานะครับได้กางเต็นท์นะครับ กับบรรยากาศอย่างค่ำๆ นะครับ จะปองไปไหน ห้องน้ำได้ยัง อ๋อ โอเค ที่พักบ้านเป็นหลังนะพี่น้องเด้อนะครับ มีโอกาสมากะมาครับพี่น้องครับ ณ ไร่ลุงไมค์ภูไฮตาก บรรยากาศของทีมงานนะครับ บ้านเป็นหลังเราเสร็จแล้ว มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ นะจ๊ะ ใช่ บอ อันนี้บ้านกระโจม บ้านทรงเออยู่ขวามือนี่นะครับ บรรยากาศพี่น้องครับผม นะฮะ โอ้ ลมแฮงนะพี่น้อง ลมแรงมากเลยนะครับ นี่นะครับอาจารย์ป๋อง หลังนี้ก็ไม่แพงครับ หลังนี้บ้านหลังไม้นะครับ 1,500 บาทนะจ๊ะ ตรงนี้นะครับ กางเต็นท์ พี่น้อง ลานกางเต็นท์นะครับ ทางลงนะครับ โอ้ ผ่านศาลปู่ย่านำ สาธุ อาจจะชันหน่อยนะครับ แต่ว่ากับพ่อยางหน่อยเนาะอาจารย์ป๋องเนาะ
ครับผม ชีวิตมาตรฐานครับ
ครับผม
แบบสบายเลย
ครับ ไป บรรยากาศของความ โอ้สุดยอดพี่น้องครับ นะฮะ บัดคืนนี้ตี้ <laughs> นะครับบ้านกระโจมเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้บ้านทรงเอนะฮะ บ้านทรงเอ แมนครับ ขึ้น นะครับ สุดยอดมากเลย นะครับบรรยากาศของ ริมเขาคือสวย บรรยากาศสวยมากเลยพี่น้องครับกับ ค่ำคืนคุณแม่สวัสดีครับโอ้ยแม่สวัสดีครับแม่มาแล้ว
มานอนนี่เลยนะ
<laughs>
เรียกเลยจะนอนบ้านหรือนอนนี่
ครับผม
แม่มาเลือกก็เลยสินอนใส่แม่มา
เออมานอนนี่เลย
นะครับ สุดยอดพี่น้องครับบรรยากาศนะครับผม นะต่อไปก็จะเป็นการปลูกหญ้านะครับพี่น้องครับ นะฮะ หลังนี้เท่าไหร่แม่ครับ FC ถามมาหลังนี้เท่าไหร่
ราคาครับ
2,000 ค่ะ
คืนละ 2,000 พี่น้องครับบรรยากาศส่วนตัวมากเลยพี่น้องครับใครจะมาติดต่อเซียงเพ้วได้เลยนะครับคืนละ 2,000 บาทได้พี่น้องเด้อนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลย นะฮะ
มานอนนี่เลยวันเนี้ย
ครับผม
เลือกเอาจะนอนบ้านหรือนอนตรงนี้ก็มาได้
ครับแม่ครับขอบคุณครับพี่น้องครับบรรยากาศครับ สุดยอดสวยงามมากเลยครับบรรยากาศยามค่ำคืนที่นี่นะครับ ครับแล้วกระโจมเหรอแม่อันนั้นเท่าไหร่
2,500 ค่ะ
1,500ครับพี่น้องครับขึ้นละ1,500ได้พี่น้องเด้อหลังไม่นี่ 2,000โอเคพี่น้องครับมาได้เลยนะครับ บรรยากาศภายในห้องหลังจากเปิดไฟพี่น้องครับโอ้โห สวยงามมากเลยนะครับพักสบายสวยดูห้องน้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เออไปดู
สวัสดีครับน้องปอน เจ้าของสถานที่นะครับนี่นะฮะห้องน้ำนะครับโอ้โห
ไม่มาก็โกรธกัน
ว่าจะนอนเย็นนี้ว่าจะนอนของ
อ้าวมานั่ง
มานั่งมาสัมผัสก่อน
เย็นนี้ว่าจะขึ้นไปนอนของลุงแหม่มแม่บอกว่าไม่ให้ขึ้นไปแล้ว
ไม่ให้ไปให้นอนตรงนี้
แม่บังคับให้นอนตรงนี้เอาอีกแล้วงานเข้าผมอีกแล้ว ลุงแหม่ม
ถ้าไม่มานอนนะโกรธกันเลย
โอ้โห
ว่าโดนตัดค่ะ
สวัสดีน้องสาว ดิเจ้าโอคนสวยน้องเลิฟนะครับ โอ้ยว่าสินอนเขา
ไม่มาโดนตัดค่ะ
กระโจมสวยๆพี่น้องครับนะฮะบรรยากาศนะครับกระโจมยามค่ำคืนพี่น้องครับดูขุนเขานะครับโอ้โห ตอนเช้าเชียงเขาจะตื่นทันไหมก็คงจะเหมือนเดิมแล้วครับผม นะบรรยากาศ นะครับแต่ก่อนมานอนอยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับแต่ก่อนนะฮะตอนนี้กระโจมล่างเสร็จแล้วนะครับเป็นส่วนตัวมากๆเลย นะครับบอกเลยนะว่าแถวเสียงดังได้ไหมที่นี่เต็มที่ <laughs> ที่นี่เต็มที่นะครับ บรรยากาศครับ สุดยอดเลยพี่ป๋องเนาะ
สุดยอดครับหนาวครับ
สุดยอดมากเลยกระโจม
หนาว
ลมเย็น ลมเย็นมาก อันนี้คุณพ่อนะครับ เจ้าของสถานที่นะครับ ณ ไร่ลุงไมภูไฮตากนะพี่น้องเด้อ ไร่ลุงไมภูไฮตาก หรือว่าเห็นไร่ทานตะวันนะครับ อันเดียวกันพี่น้องครับ ไร่ทานตะวันกับไร่ลุงไมภูไฮตากอันเดียวกันนะจ๊ะ นะครับ ข้างบนจะเป็นสวนลุงแหม่มนะครับ หากสวนลุงแหม่มล้นนะครับ ข้างล่างยังมีที่ให้เราเยอะแยะนะครับ กางเต็นท์ได้พี่น้องครับ กางเต็นท์หัวละ 150 บาท หลังนี้นะครับทรงเอ 2,000 นะครับ กระโจม 1,500 นะครับ มาเลยครับ บ้านหลังนี้ก็นะครับ 1,500 2,000 สบายๆนะครับ มาเลยครับผมเต็มที่นะฮะ ใช่ไหมครับเฮียปอน ว่าไงครับเฮีย มีอะไรบอกสาวๆไหมครับ บ่มีนะครับผม นะฮะ โอ้ นี่พี่น้องครับ กระโจมครับ บรรยากาศของกระโจมนะฮะ บ้านทรงเอนะครับ โอ้โห สวยงามมากเลยนะครับ นะครับ อ่ะ ทางขึ้นครับ ครับผม นอนนี่ ศาลตายาย ศาลเจ้าที่ ผมขอเลขคนพ่อ เพื่อเพิ่นให้ <laughs> นะครับ บรรยากาศ โอ้ สุดยอดเลย พี่ปอง เศร้าด้วยนี่ ห้องน้ำข้างล่างนะครับ บ้านหลังนี้นะฮะ โอ้ ลมแรงมากเลย
เราก็กางเต็นท์นอนนะครับ
เออ ข้างบนครับ โอ้โห เยอะมากเลย อันนี้บ้านเป็นหลังนะครับ โอ้ย เมื่อย จะมีชานนะครับให้นั่งนะฮะ บรรยากาศดีมากเลยพี่น้อง ข้างในห้องมีเตียงด้วยนะครับ
บ้านทรงเอหลังนี่แม่พี่น้องมางามแท้ครับ บรรยากาศก็ดีเนาะ มาชมวิวข้างๆ พี่น้องเอ้ย นอนอยู่ทางบ้านทรงเอ เป็นจังใดบอสใหญ่เพิ่นนอนอยู่เทิงนี่ เพิ่นบ่แม่นหนาวเป็นแนวอื่นแล้วบ่ อากาศดีปานนี้ โอ้ วิวไปพี่น้อง เป็นจังใดครับ เป็นตามานอน เป็นตามาเที่ยวบ่ บรรยากาศก็ดีนะฮะ วิวก็สวย นี่คือบรรยากาศรอบๆ ตื่นไปนอนเนาะ
อรุณสวัสดิ์เช้านี้พี่น้องครับ โอ้โห สวัสดีอาจารย์ป่อง สวัสดีป้าเสกครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
บรรยากาศเนี่ยมาสอนให้กับข้าว กับข้าวเตรียมพร้อมติ
จ้ะ แม่เราเตรียมมาให้ครับ
แม่เตรียมมาให้
ครับ
ผู้ดีว่างานเนาะพี่น้องเนาะ ลงมารอบนี้เฮามางาน ซอยงานเฮ็ดบุญลุงแหม่มเนาะ
ครับ
ภูไฮตากโฮมสเตย์ข้างบน ครับ ลุงแหม่มเพิ่นเฮ็ดบุญหาอันแม่เฒ่าเพิ่น
ครับ
นะครับ กับข้าวลุงแหม่มมาแต่เฮือนงานนี่พี่น้องนี่ นะครับ มื้อแลงมีหมอลำมางานมื้อแลงนี่ ก็เลยมาร้องเพลงซอยลุงแหม่มนะครับ พี่น้องครับ กับข้าวเฮา นะครับ กะลาบงัวขั่วไก่เฮานี่แหละพี่น้องครับ
ครับผม
บรรยากาศตรงนี้ที่ไร่ลุงไมนะพี่น้องเด้อนะครับ ไร่ทานตะวัน ไร่ลุงไมนะครับ ที่แรกว่าจะนอนกับลุงแหม่มพุ่นละบัดนี้
ครับ
แม่บ่ยอม แม่ทั้งหลายลุงไมค์ว่าลงมานอนกับแม่พี้ก่อนมื้อนี้ว่าซั่น เออ อีนอนสองคืนสามคืน อีเป็นหยัง เงินเจ้าของเพิ่นว่า
ครับ
ครับพี่น้องครับ บรรยากาศ โอ้ย นะครับ ป๋าเสกเมื่อคืนนี่เป็นไหน ป๋าเสกเมื่อคืนเป็นไหนเมื่อคืน
อบอุ่นดีครับ
หนาวบ่
บ่หนาว บรรยากาศพอดี ผมเปิดหน้าต่างไว้ให้ลมเข้าแล้วก็นอน ห่มผ้าจะพอดี สุดยอดครับ เสียทีแต่นอนผู้เดียวบอด
นี่ คือว่าอาจารย์ป่องนอนนำซั่น เมื่อคืนเราบ่ได้โกน
เตี้ย
เราฮ้องเอาเมื่อคืนนี่
บ่โกนกัน
ป๊าด คนนี่มาโกนดังแท้ฮะ
บ่รู้แหละครับ ว่าจะนอนหลับบ่รู้เรื่องเลยนะครับ
พี่น้องครับ เบิ่งวิวครับ เบิ่งวิว เบิ่งวิว
เบิ่งวิว
ครับผม ป๊าด บรรยากาศดีครับ บรรยากาศยามเช้าๆ นะครับ กับบ้านหลังนี้นะพี่น้องครับ นะฮะ บ้านทรงเอ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับ อันนี้อยู่ต่ำกว่าของลุงแหม่มเนาะ
ครับ
อันนี้สิอยู่ต่ำกว่าของลุงแหม่มนะครับ เมื่อคืนนี่ฝันดีดีพ่อป๋า
ฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าได้ไปเห็นขอนไม้เก่า
เออ
แล้วก็เขาเรียกว่าอันขอตัวดีแน่นอนบ่ล่ะ
เพิ่นว่าจั่งใดบัด
เห็นสามตัวเลยป๋า
บอกพี่น้องเฮาได้ไปหยังสิได้รวยนำกัน
ฮะ
บอกพี่น้องเฮาได้ไป
ถ้าบุญมีวาสนาฮอดเนาะ
เออ หาผลมีวาสนา
เอาสิ พี่น้องครับ ถ้าบุญมีวาสนาฮอดเด้อ วันที่ 18 เดือนกุมภาพันธ์ ผมจะขึ้นดอยแม่สะเรียง
ครับ
กับป๋าเสกสิไปมอบทุนให้กับโรงเรียน ให้กับโรงเรียนบ้านห้วยห้อม ตำบลแม่คง อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน
จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ถ้าแม่นเลขตัวนี้ออกอีหลีสาธุ เมื่อคืนผมกราบศาลปู่ย่านี่ครับพี่น้องครับ เมื่อคืนนี่
ครับผม
ขอเลขเมื่อคืนนะเพิ่น หาบุญมีวาสนาฮอดเด้อป๋าเด้อ
แม่น
เมื่อคืนนี่ผมเห็นสามตัวเลยเมื่อคืนนี่
ตัวใดแน่
ห้า
ห้า
แล้วก็ถัดกันมาเห็นเลข 35
35
535
เออ
หากพี่น้องซื้อ จะลืมซื้อ 5335 แล้วก็
แม่น
55 เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
สามตัวนี่ 535 ขออย่าบัดคำบอกบุญพี่น้องซะ
บอกบุญพี่น้อง
เออ ให้มันบุญเฮามีเนาะป๋าเนาะ
มีบุญร่วมกันก็สิได้ไปเฮ็ดผ้าป่าร่วมกัน
ให้มีบุญร่วมกัน ถ้าออกตัวนี้อีหลีกับพี่น้องครับ เอามาซอยเซียงเพียว ซอยป๋าเสก ซอยจันป่อง ซอยผู้จัดการเฮานะครับ เพื่อที่จะเดินทางขึ้นไปนะครับ ซื้อของ ซื้ออุปกรณ์กัน ซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้ เพราะว่ามีเด็กนักเรียนกินนอน
แม่น
ที่โรงเรียนบ้านห้วยห้อม
บ้านห้วยห้อมมีนักเรียนกินนอน
ครับ 86 คน
86
เกือบ 100 แล้ว รวมครูแล้ว
รวมครู
นะครับ กินนอนเฮาก็ต้องว่าเป็นเรื่องราวของอาหารการอยู่การกิน
ครับ
มาม่า ปลากระป๋อง
ข้าวสารอาหารแห้ง
แม่นครับผม ยาสีฟัน เครื่องใช้ แพม
ครับ
หม้อเดทนิดหน่อยเนาะ
ครับ
บางคนเขาก็เป็นสาวแล้วนะครับ เรื่องราวของยาสีฟันนี่แหละ อุ้ย เรื่องเครื่องใช้นี่แหละเนาะ
แม่นครับ
ครับผม ถ้าบุญมีพวกงอนนี่พี่น้องครับ อย่างที่บอกเลยพี่น้องเด้อ เอาเป็นว่าบอกไปแล้ว พี่น้องฟังเอาแล้วกัน
ซื้อพอประมาณ ประมาณพันคูณพันจังซี่นะ
ครับผม ครับผม แม่นครับผม นะครับ ถ้าบุญมี
บอกพี่น้องเขาแน่นี่
ครับ
ผู้ลางคนถามว่าเอาบ้านทรงเอจังได๋ บ่แม่นเอเย่นเด้
กำลังสิแล่น
บ่แม่นเอเย่น ทรงตัวเอ
ครับ ทรงตัวเอครับ ที่ข้างบนก็มีบ้านหลังนี้นะครับ พี่น้องครับ หลังราคา 2,000 บาทนะครับ พี่น้องครับผม ทั้งอะไรมีห้องน้ำนำนะครับ บรรยากาศดีที่ซึ่งเพียงมาประจำนะครับ บรรยากาศดีครับผม ฮะ สุดยอดเลยนะครับ
คันตื่นแต่เดิกกว่านี้นี่สิเห็นบรรยากาศ
หลังนี้ต่อไปก็ที่ห้องน้ำนะป๋า ว่าห้องน้ำเพิ่นว่างไว้แล้วนะครับ ห้องน้ำ
กำลังเฮ็ดครับผม
กำลังทำนะครับ มีห้องน้ำทุกหลังนะครับ พี่น้องครับผม
ความสะดวกสบาย อุปกรณ์เอื้อความสะดวกสบายนี่
ครับ
เพียบพร้อม ตื่นเช้ามามีกาแฟพร้อม
แม่นครับ โอ้ บรรยากาศดีพี่น้อง โอ้โห สุดยอดมากเลย ผู้จัดการเมื่อคืนเป็นไง เมื่อคืนไหนเดี๋ยวนอนผู้เดียวเมื่อคืนนี่
หนาว
เมื่อคืนนอนอยู่กับลุงแหม่ม ที่จริงนะพวกเราจะนอน ที่จริงวันนี้ ที่จริงเมื่อคืนน่ะจะนอนที่สวนลุงแหม่ม
ครับ
แต่ว่าบัดนี้ลงมาไต่หาอีแม่ ไล่ลุงไมค์ แม่ว่าแบ่งกันนอนตี้ นอนพูดบ่ได้ บ่มันบ่นอนกับแม่แน่ เพิ่นว่า
เว้าพื้นเนาะบอสเนาะ กลับมาไฮตากยามใด บ่ว่าแต่ลุงแหม่ม บ่ว่าแต่ลุงไมค์
ครับ แม่นครับ
ความอบอุ่นเนาะ
ที่เก่าพี่น้องครับ
เพิ่นมีแต่อยากให้เฮานอนนำ อยากให้เฮาอยู่นำ ก็เลยต้องแยกกันอยู่
แม่นครับผม
ปกติเราไม่เคยแยกกันนอน
มื้อแลงเสี่ยเข้าบ้านสิมาแล้วมื้อแลงนี่ KCG King ครับ กับบอสใหญ่เราจะมาเย็นนี้นะครับ ห้องนอนครับพี่น้องครับ นะฮะ ครับผม ชิวๆ นะครับพี่น้องครับ ห้องน้ำชักโครกอย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม
ถ้าจะเอาอะไรโทรหาเดี๋ยวมาให้
อะไรอีก
บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีน้องสาว ไม่เอาอะไรแล้ว
เดี๋ยวหนูไปส่งแม่ก่อน
โอเค พี่ก็จะนอนเวร แล้วไปหาเล่นน้ำต่อ
ได้อะไรโทรหาหนูนะ
โอเคครับ ขอบคุณเจ้าโอครับ เห็นไหม เห็นในเฟซพี่ส่งให้ไหม
ค่ะ พี่ใหม่บอก พี่ใหม่ พี่นุบอกว่าไม่เคยรอกันสักทีเลย
ไอ้ในแชทที่พี่ส่งให้น่ะ อ่านหรือยัง
แชทหนูเหรอ
ใช่ เออ หนูเข้าไปอ่าน
โอเคค่ะ
โอเค จ้ะ ขอบคุณมากน้องสาวพี่น้องครับ เจ้าของสถานที่นะครับ น้องเจ้าโอคนสวยครับ โอ้ พี่น้องครับ บรรยากาศ ฝากไว้กับไร่ลุงไมค์ภูไฮตากนะจ๊ะ ราคามิตรภาพนะครับพี่น้องครับ ถ้าอยากอยู่ตรงเทิง เทิงนี่ของลุงแหม่มเนี่ยคนหลายได้ป๋าเสก
แม่น
คนหลาย บ่เป็นส่วนตัว แต่ว่ากะถือว่าอยู่สูงเห็นหมอกชัดเจน เออ แต่ลุงไมค์อยู่ใต้นี่บาดนี้
แตะหมอก
สิแตะหมอก แตะหมอกเลยเด้ เออ
คือตื่นขึ้นมามื้อเช้านี่ข่อยยื้ออยู่
ครับ มาเลือกดูพี่น้องครับ
เสียที่ว่ามีคนถ่ายให้
<laughs> เช้าใส่หมอกกันดิ
เช้าใส่หมอก
ครับผม บรรยากาศหน้าริมผาที่พี่น้องพี่น้อง นะครับ บรรยากาศดี หากลุงแหม่มเต็มก็อย่าลืมเลือกหาลุงไมค์เด้อพี่น้องเด้อ มาหากันว่าสิเป็นลาคำบันพร้อมของท่านรองอีทพร้อมนะครับผม นะครับ ของรองอีทนำพี่น้องก็มาครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันนะฮะ บรรยากาศดีๆ ที่นะครับ ไร่ลุงไมค์ภูไฮตากโฮมสเตย์นะจ๊ะ บรรยากาศดีพี่น้องครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะฮะ และอีกหนึ่งที่ที่ผมมาประจำหม่องนี้นั่นก็คือสวนลุงแหม่มนะครับพี่น้องครับ มีนะครับกระโจมแบบนี้พี่น้องครับ หม่องพักนะครับ ห้องน้ำสะอาดด้วยพี่น้องเด้อนะครับ แวะขึ้นมาได้กับสวนลุงแหม่มนะครับ ภูไฮตากโฮมสเตย์นะครับ ชื่อเรียกว่าภูไฮตากโฮมสเตย์ได้พี่น้องเด้อนะครับ มีโอกาสมาก็มาได้ครับผมนะครับ กับภูไฮตากโฮมสเตย์นะครับผม สวนลุงแหม่มนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศนะครับผมนะครับ บ้านเป็นหลังก็มีครับ เมื่อคืนผู้จัดการนอนนี่ครับผม ฮกบ่นี่ บ่เงินนี่ผู้จัดการ หกอยู่บ่ อื้อหือ บรรยากาศเนาะ ธรรมดากันสิปูสาดพี่น้องครับ นะครับผม โอ้โห อาจารย์ป่อง สวัสดีครับผม หมดหรือยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใกล้เบิดแล้วครับ
เออ กินแล้ว ไอ้กินได้หมดเลย ดอกละย่านอ้วน ฮะ ตัวมามาแล้วเมื่อกี้ ไม่อยาก
คือได้ยินข่าวว่าลดน้ำหนักติคู่มื้อนี่
แม่นครับผม
โอ้ย มันสิคือเซียงเพ้วว่าคันลงอีกวาง 5 กิโลนี่
บ่คือแล้วครับ
บรรยากาศของหมูกระทะนะครับพี่น้องครับ นะฮะ บรรยากาศนะครับผม ยามค่ำๆ โอ้ย ช่วงบ่าย 2 เนาะ
ครับ
นะครับพี่น้องครับ วิวนะฮะ สุดยอดมากเลยนะครับ มีโอกาสมา มาได้อพี่น้องเด้อ นะครับผม นะครับ อื้อหือ สุดยอดมากเลยนะครับ ข้างล่างสวนลุงไมค์ภูไฮตาก อันนี้สวนลุงแหม่มภูไฮตากครับผม ทั้งใต้กับทั้งเทิงนะพี่น้องเด้อ มาครับ